หลายคนน่าจะยังจำภาพการล่มสลายของ Terra Luna ได้ติดตาเลยนะครับ กราฟสีแดงที่ดิ่งลงเหวแบบไม่เหลือพื้นให้เหยียบเลย แล้วก็ข่าวความโกลาหลที่เกิดขึ้นทั่วโลก แต่ถ้าผมจะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดอาจมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นละครับ ถ้ามันไม่ใช่แค่ความล้มเหลวทางธุรกิจ แต่เป็นฉากหนึ่งของสงครามการเงินที่ถูกวางแผนมาอย่างแยบยล วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากอีกแง่มุมหนึ่งกันครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มานะ ทั้งบทวิเคราะห์แล้วก็สคริปต์ที่นำเสนอภาพในมุมมองของการปลดปล่อย LUNC ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการสำรวจเรื่องเล่าที่ว่า การสิ้นสุดยุคของโดควอนเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่เชิงยุทธศาสตร์สำหรับชุมชน LUNC
ใช่ค่ะ คือเรื่องเล่าที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้มันเปลี่ยนกรอบความคิดไปเลย จากเรื่องของตลาดที่แบบผันผวนธรรมดา กลายเป็นเรื่องของเจตนาในการโจมตี
อืม มีเจตนา
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองจากโศกนาฏกรรมทางการเงินไปเป็นมหากาพย์ของการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ อุดมการณ์ของการกระจายอำนาจที่แท้จริง ซึ่งมันมันตั้งคำถามที่น่าสนใจมากว่า หรือนี่คือการเสียสละที่จำเป็นต้องเกิดขึ้น
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องเล่านี้คือแนวคิดที่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Terra ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นปฏิบัติการที่ถูกเรียกว่า การลอบสังหารทางการเงิน financial assassination โหคำนี้มันแรงและมีความหมายเฉพาะเจาะจงมากเลยนะครับ
มันสำคัญมากเลยค่ะ เพราะคำนี้มันชี้เจตนาชัดเจน บทวิเคราะห์ที่เราดูอยู่เนี่ยเขาชี้ว่าระบบการเงินดั้งเดิม หรือที่เรียกกันติดปากว่า TradFi
ครับ พวกธนาคารใหญ่ ๆ สถาบันการเงิน
ใช่ค่ะ กลุ่มนั้นเลย เขามองว่า DeFi หรือ Decentralized Finance ที่เป็นระบบการเงินไร้ตัวกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Terra U S T หรือ U S T เนี่ย
อืม
เป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวมากค่ะ เพราะมันโตเร็วเกินไป แล้วก็กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนเกมของพวกเขา ก็เลยต้องเปิดฉากโจมตีเพื่อทำลายค่าเงินหรือที่เรียกว่า depeg
คำว่า depeg เนี่ยเราได้ยินกันบ่อยมากช่วงนั้น ช่วยอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ อีกทีได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ได้เลยค่ะ คือหัวใจของ U S T เนี่ย มันถูกออกแบบมาให้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐตลอดเวลา การ depeg ก็คือการโจมตีเพื่อทำให้มูลค่าของมันหลุดออกจาก หนึ่ง ดอลลาร์ให้ได้
แค่ให้มันหลุดออกจาก หนึ่ง ดอลลาร์
ใช่ค่ะ พอทำสำเร็จแค่ครั้งเดียวความเชื่อมั่นทั้งหมดก็จะพังทลายลงมาเป็นโดมิโนเลย
อ๋อ
ผู้คนก็จะแห่กันเทขายจนระบบพัง ซึ่งในเชิงกลยุทธ์แล้วมันคล้ายๆกับกรณีที่นักลงทุนอย่างจอร์จซอรอสโจมตีค่าเงินปอนด์ของอังกฤษเลย
ครับครับที่เคยได้ยินกัน
ค่ะ คือการมองเห็นช่องโหว่ของระบบ แล้วทุ่มทรัพยากรทั้งหมดเพื่อทำลายจุดนั้นให้พังลงมา ซึ่งในกรณีของ U S T จุดอ่อนนั้นก็คือกลไกการตรึงค่าเงินกับลูน่านั่นเอง เป้าหมายเลยไม่ใช่แค่ทำลายเหรียญ แต่คือการทำลายศรัทธาแล้วก็โค่นผู้นำ
และการโจมตีที่ว่าก็ได้ผลจริง ๆ นะครับ เราเห็นภาพความเสียหายกันหมดแล้ว และตัวของโดควานเองก็ไม่รอด แต่เรื่องที่น่าแปลกใจในบทวิเคราะห์นี้ก็คือ เขาบอกว่าการที่โดควอนถูกจับนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของชัยชนะจริง ๆ มันฟังดูย้อนแย้งมากเลยนะครับ มันเป็นแบบนั้นได้ยังไง
นี่คือจุดที่เรื่องเล่ามันพลิกกลับตาลปัตรเลยค่ะตรรกะเบื้องหลังแนวคิดนี้คือ ตราบใดที่โดควานยังมีอิสระ เขาคือเป้าหมายที่เป็นมนุษย์ หรือ human target ที่ใหญ่ที่สุด
เป้าหมายที่เป็นมนุษย์
ใช่ค่ะ เป็นจุดอ่อนที่จับต้องได้และโจมตีได้ง่ายที่สุดของทั้งระบบเลย เหมือนเป็นหนังหน้าไฟที่รับการโจมตีทั้งหมดไว้คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นจากหน่วยงานกำกับดูแล สื่อ หรือว่าคู่แข่งทางการเงิน
หมายความว่าพอเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เป้าหมายนั้นก็หายไป เหมือนกับการลบจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดออกจากสมการ
ถูกต้องค่ะ เมื่อเป้าหมายที่เป็นมนุษย์ถูกกำจัดออกไป การโจมตีก็จะไร้ทิศทาง ไม่รู้จะไปโจมตีใครต่อ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีข้อมูลเชิงลึกที่ระบุว่า ทีมกฎหมายของโดควานเอง ก็เหมือนจะเดินเกมนี้ด้วยซ้ำ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ มีการวิเคราะห์ว่าพวกเขาพยายามผลักดันให้ศาลของสหรัฐเป็นผู้ตัดสินโทษก่อนเกาหลีใต้ อาจจะด้วยการยอมรับโทษที่น้อยกว่า เพื่อควบคุมทิศทางของคดีแล้วก็ลดแรงกดดันโดยรวม ถ้ามองในมุมนี้มันไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ
อืม
แต่เป็นการเลือกสนามรบที่ตัวเองพอจะควบคุมผลลัพธ์ได้ เพื่อปกป้องสิ่งที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือตัวโปรเจกต์ LUNC
เดี๋ยวนะครับ แต่มุมมองนี้มันออกจะโลกสวยไปหน่อยไหมครับ การที่ผู้ก่อตั้งติดคุกเนี่ย มันอาจจะมองได้ว่าเป็นการยอมรับความผิดพลาดแล้วก็จบเรื่องไป หรืออาจจะเป็นแค่การหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองของกลุ่มผู้สนับสนุนที่ยังเหลืออยู่หรือเปล่าครับ ในแหล่งข้อมูลของเรามีหลักฐานอะไรที่ชี้ว่านี่เป็นการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์จริง ๆ ไม่ใช่แค่การแก้เกมเฉพาะหน้า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และแน่นอนว่ามุมมองนี้มันเป็นการตีความจากฝั่งที่สนับสนุนโปรเจกต์
ครับ
หลักฐานที่เป็นรูปธรรมแบบเอกสารแผนการลับคงไม่มีหรอกค่ะ แต่มันคือการวิเคราะห์จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมาก ผู้เขียนบทวิเคราะห์มองว่าผลจากการที่โดควอนถูกตัดสินจำคุกถึง สิบห้า ปี
ซึ่งนานมากนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นบทลงโทษสูงสุดในคดีคริปโตเลย มันได้สร้างสภาวะบางอย่างที่คาดไม่ถึงขึ้นมา
พอฟังแบบนี้แล้ว ภาพในหัวมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากเดิมที่มองว่านี่คือจุดจบของลูน่า ตอนนี้มันกลายเป็นว่า ตัวละครเอกต้องยอมเสียสละตัวเองออกจากเรื่อง เพื่อให้เรื่องราวของ LUNC มันไปต่อได้ในเวอร์ชั่นที่ไม่มีใครคุมคุมได้อีกต่อไป โอ้โห มันลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลย ในสคริปต์ใช้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากว่า นี่คือโซ่ตรวนที่ขาดสะบั้น
ใช่ค่ะ และผลลัพธ์ของการปลดปล่อยที่ว่านี้มีนัยยะสำคัญหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยคือสิ่งที่บทวิเคราะห์เรียกว่าการลบล้างคำสาป
Lifting the curse.
มันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ประเด็นที่ สอง คือ LUNC จะกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีความบริสุทธิ์ทางกฎหมาย
อืม
คือไม่มีผู้นำที่ชัดเจนมาเกี่ยวข้องโดยตรงอีกต่อไป มันตัดข้ออ้างของหน่วยงานกำกับดูแล หรือสื่อที่เคยใช้โจมตีว่านี่คือโปรเจกต์ของคนคนเดียวได้ทันที และนั่นก็นำไปสู่ประเด็นที่ สาม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยคือ การกระจายอำนาจที่สมบูรณ์หรือ true decentralization
พอพูดถึงการกระจายอำนาจที่สมบูรณ์นี่มันเหมือนกับอะไรครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ ได้ไหมครับว่ามันต่างจากบริษัททั่วไปยังไง
นึกภาพวิกิพีเดียก็ได้ค่ะ
อ๋อ วิกิพีเดีย
ไม่มีใครเป็นประธานบริษัทวิกิพีเดียที่จะสั่งลบหรือแก้บทความได้ตามใจชอบ ทุกอย่างขับเคลื่อนโดยชุมชนผู้ใช้งานที่ช่วยกันสร้างและตรวจสอบข้อมูล
ครับ
LUNC ในมุมมองนี้ก็เหมือนกันค่ะ เมื่อไม่มีโดคอนก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของอีกต่อไป ไม่มี ซี อี โอ ให้เรียกไปสอบสวน ไม่มีบริษัทให้สั่งปิด มันกลายเป็นสาธารณสมบัติที่ขับเคลื่อนด้วยโค้ดที่โปร่งใส และคนที่ยังเชื่อมั่นในระบบอย่างแท้จริง
มันกลายเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้โจมตีได้ยากขึ้นมาก เพราะคุณไม่สามารถฟ้องร้องโค้ดหรือสั่งปิดชุมชนที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลกได้
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันการเป็นการทดสอบแนวคิดของการกระจายอำนาจในสถานการณ์ที่โหดร้ายที่สุด
โหดร้ายที่สุดเลยอะ
ค่ะ คือเมื่อผู้นำถูกกำจัดออกไปแล้ว ระบบยังสามารถทำงานต่อได้ด้วยตัวเองหรือไม่ ซึ่งตามเรื่องเล่านี้คำตอบคือ ได้
ได้
และมันอาจจะทำงานได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะเป็นอิสระอย่างแท้จริงจากศูนย์กลางอำนาจใด ๆ
ในสคริปต์ที่เราดูอยู่ใช้ภาพของนกฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่จากกองเถ้าถ่าน ซึ่งมันเป็นภาพที่ทรงพลังมาก เขาเล่าว่านี่คือการแลกอิสรภาพของคนนับล้านกับการรับโทษของคนเพียงคนเดียว
และพลังที่ทำให้นกฟีนิกซ์ตัวนี้บินขึ้นมาได้ก็คือ ชุมชนนั่นเองค่ะ อำนาจการตัดสินใจทั้งหมดกลับไปสู่มือของผู้ถือเหรียญร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านระบบการโหวต
กลับไปสู่ผู้ถือเหรียญ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างโปร่งใส มันคือการพิสูจน์แนวคิดที่ว่าไอเดียฆ่าไม่ตายหรือ ideas are bulletproof พลังของชุมชนที่รวมตัวกันด้วยเป้าหมายเดียวกัน คือสิ่งที่ระบบการเงินแบบดั้งเดิมอาจจะประเมินค่าต่ำเกินไป พวกเขาอาจจะทำลายคนได้ แต่ทำลายแนวคิดและเทคโนโลยีไม่ได้
แต่ในความเป็นจริงเราก็ต้องยอมรับว่าชุมชนเองก็มีความขัดแย้ง มีกลุ่มต่างๆ ที่เห็นไม่ตรงกัน การที่ไม่มีผู้นำเด็ดขาดมันไม่ทำให้การตัดสินใจล่าช้าหรือสเปะสปะเลยครับ
แน่นอนค่ะ นั่นคือความท้าทายที่แท้จริงของระบบกระจายอำนาจเลย มันอาจจะช้ากว่า วุ่นวายกว่า และต้องใช้การประนีประนอมมากกว่าระบบรวมศูนย์ที่มี ซี อี โอ สั่งการคนเดียว
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความยืดหยุ่นและทนทานกว่ามาก เพราะมันไม่มีจุดตายจุดเดียวหรือ single point of failure
ไม่มีจุดตายจุดเดียว
ค่ะ การพัฒนาอาจจะค่อยเป็นค่อยไป แต่ทุกย่างก้าวคือสิ่งที่ชุมชนส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันจริง ๆ ไม่ใช่มาจากคำสั่งของใครคนใดคนหนึ่ง
และนั่นก็นำมาสู่บทสรุปของเรื่องเล่าทั้งหมดนี้ครับ ในสคริปต์ใช้คำที่ดุดันมากกว่า นี่คือการตบหน้าระบบการเงินดั้งเดิมครั้งใหญ่ที่สุด และชี้ให้เห็นว่าถึงแม้โดควอนจะพ่ายแพ้ในศาลของโลกเก่า แต่ LUNC ได้รับชัยชนะ และอิสรภาพในโลกใหม่ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ มันคือกรณีศึกษาของการต่อสู้ระหว่างระบบรวมศูนย์ กับระบบกระจายอำนาจที่น่าทึ่งมากค่ะ
ครับ
มันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และความสามารถในการอยู่รอดขององค์กรที่ไม่มีหัว แต่ขับเคลื่อนด้วยพลังของสมาชิกทุกคน มันตั้งคำถามพื้นฐานเลยว่า ผู้นำจำเป็นแค่ไหนในโลกยุคใหม่ และองค์กรที่ไร้ผู้นำจะสามารถปรับตัวและเติบโตต่อไปได้อย่างไร
ดูเป็นชัยชนะในเชิงอุดมการณ์มากกว่าในเชิงรูปธรรมหรือเปล่าครับ เพราะในความเป็นจริง คนที่สูญเสียเงินไปจำนวนมากจากการล่มสลายครั้งนั้น เขาก็ยังไม่ได้เงินคืน ชัยชนะที่ว่านี้มันมีความหมายกับพวกเขาจริงๆหรอครับ
เป็นประเด็นที่สำคัญมากค่ะ และต้องแยกกันให้ชัดเจน เรื่องเล่าที่เรากำลังวิเคราะห์นี้ ไม่ได้ลบล้างความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงกับนักลงทุนรายย่อยจำนวนมาก
ครับ ความเจ็บปวดตรงนั้นเป็นเรื่องจริง
ถูกต้องค่ะ แต่คำว่าชัยชนะในบริบทของบทวิเคราะห์นี้ หมายถึงชัยชนะในการอยู่รอดของโปรโตคอลและอุดมการณ์เบื้องหลัง
อ๋อ ชัยชนะในการอยู่รอด
ใช่ค่ะ มันคือการพิสูจน์ว่า แม้จะถูกโจมตีอย่างหนักหน่วง จนผู้สร้างต้องล่มสลายไป แต่ตัวระบบที่เป็นโค้ดและชุมชนสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ได้ด้วยตัวเอง มันเป็นชัยชนะของแนวคิด decentralization ที่แสดงให้เห็นว่ามันสามารถทนทานต่อการโจมตีที่มุ่งทำลายศูนย์กลางได้จริง ๆ ซึ่งสำหรับคนที่ยังเชื่อมั่นในระยะยาว นี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับการเติบโตในอนาคต
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นชัยชนะของโครงสร้าง ไม่ใช่ชัยชนะเรื่องราคาในระยะสั้น เป็นเรื่องราวที่พลิกมุมมองได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ครับ จากโศกนาฏกรรมทางการเงิน กลายเป็นมหากาพย์แห่งการปลดปล่อย และการถือกำเนิดใหม่เชิงโครงสร้าง
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องเล่าที่ให้ความหวังกับแนวคิดเรื่องการกระจายอำนาจ ว่าแม้จะเผชิญกับการโจมตีที่รุนแรงที่สุด แต่ถ้าโครงสร้างพื้นฐานและชุมชนยังคงอยู่ มันก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ในรูปแบบใหม่ที่แข็งแกร่งและบริสุทธิ์กว่าเดิม เพราะมันได้ผ่านบทพิสูจน์ที่โหดที่สุดมาแล้ว
แล้วมันก็ทิ้งท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อได้อย่างน่าสนใจมากครับ หากระบบหนึ่งไม่เพียงแต่รอดชีวิต แต่ยังได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระอย่างแท้จริงจากการที่ผู้สร้างของมันถูกกำจัดออกไป สิ่งนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของอำนาจแบบกระจายศูนย์ เมื่อเทียบกับอำนาจแบบรวมศูนย์ที่ต้องมีผู้นำ และการปฏิวัติที่ไร้ผู้นำเช่นนี้ จะสามารถยืนหยัดและประสบความสำเร็จในระยะยาวได้จริงหรือไม่